สวัสดีค่ะใบเฟิร์นพิมพ์ชนกนะคะ ก็หลังจากที่ได้พูดคุยรู้จักตัวตนแปลกๆของเฟิร์นไปบ้างแล้วนะคะ เฟิร์นก็ขอฝากภาพยนตร์ด้วยนะคะ วันที่ สี่ มีนานี้แคทอ่ะแว้บทุกโรงภาพยนตร์ค่ะ แล้วก็ สิบสี่ กุมภาพันธ์แห่งความรักแล้ว เฟิร์นพูดเลยไม่ว่าคุณจะเป็นใคร ยังไงก็ตามแต่ถ้าเกิดคุณมีความรักก็ขอให้คุณมีความรักที่ดีมากยิ่งยิ่งขึ้นไป แล้วก็ภูมิใจกับความรักนั้นที่มันเกิดขึ้น แล้วก็มันจะดีไม่ดีก็ขอให้มันได้คงอยู่กับเราตลอดไปแล้วกันค่ะ
ส่วนตัวชอบกินอะไรอะคะอาหารโปรด
ชาบู
ชาบูชิ
<laughs> ว่าชาบูทุกอย่างที่เป็นแบบ บุฟเฟ่ต์
แล้วถ้าเป็นอาหารจานเดียวอะคะชอบกินอะไร
กะเพราหมูสับไข่ดาวว้ายจินคิด
รู้หรือเปล่าว่าฉันพาไปไกล ทุกนาทีที่ได้พบกับเธอ อยากอ่านความคิดเธอออก ช่วยบอกสักคำได้ไหม คิดเหมือนกันหรือเปล่า เป็นเหมือนฉันหรือเปล่า คิดเหมือนกันหรือเปล่า เป็นเหมือนฉันหรือเปล่า ฝันของฉันวันนี้มีเพียงเธอ ฝันของเธอมีฉันบ้างหรือเปล่า ฉันคอยจดจำเรื่องราวของเรา หรือว่าเธอไม่ได้คิดอะไร อยากอ่านความคิดเธอออก ช่วยบอกสักคำได้ไหม